ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน เนี่ย สวัสดีครับ ผมปอนด์ปลูกป่าครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมดีใจมากที่ผมอยากจะพูดนะครับ สิ่งที่ผมเผชิญมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ผมพยายามตกผลึกในชีวิตของผมว่าสิ่งไหนที่จะสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้ สมัยแต่ก่อนเนี่ย ถึงผมจะเป็นคนที่เรียนเก่งก็จริง แต่ว่าครอบครัวเราก็ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับ คุณแม่ผมเนี่ยเรียนได้ที่ 1 ของอำเภอ แต่ก็ยากจนแทบที่สุดในอำเภอเช่นเดียวกัน ผมโชคดีที่มีเชื้อสายแห่งความขยันอยู่ในตัวนะครับ ในช่วงประถมเนี่ย ป.1 ผมเรียนได้ที่ 8 ป.2 ผมเรียนได้ที่ 9 เพิ่มมา 1 อันดับ ป.3 ผมเรียนได้ที่ 3 ผมเอาชนะ 6 อันดับได้ เพราะว่าแม่สอนนะครับ แม่กลับมาอยู่บ้านแล้ว แล้วก็ติวเข้มให้ผม ร้องไห้ไปด้วย ทำการบ้านไปด้วย ป.4 ผมเรียนได้ที่ 2 ป.5 เรียนได้ที่ 1 แล้วก็ ป.6 ก็เรียนได้ที่ 1 แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผมไม่ได้มาอวดความเก่งของผมนะ ผมแค่อยากจะบอกว่า ถึงจะเรียนเก่งก็จริง แต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยลำบาก ผมได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละ 2 บาท ในขณะที่ทุกคนในห้องได้ 5 บาทขึ้นไปทั้งนั้น พอขึ้นมัธยมปั๊บ แม่เนี่ยเป็นคนที่ผลักดันให้ผมขยันตั้งแต่เด็ก ปกติเด็กๆทั่วๆไปแล้ว อยู่บ้านจะสบายกว่าไปโรงเรียน เด็กจึงไม่อยากไปโรงเรียน เขาจึงอยากอยู่บ้าน อยากตื่นสาย แต่ชีวิตผมตรงกันข้าม อยู่บ้านเนี่ยแม่ใช้งานหนักมาก เสาร์อาทิตย์ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ ไปโรงเรียนสบาย ผมจึงชอบที่จะไปโรงเรียน เพราะว่ามันสบายกว่าอยู่บ้านนั่นเอง จึงเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบไปโรงเรียน ถ้าเกิดว่าผมเรียนไม่ดีในระดับ ม.ต้น ผมจะไม่ได้ขึ้น ม.ปลาย ถ้าเกิดว่าเกรดผมไม่ดีในช่วง ม.ปลาย ผมจะไม่ได้ต่อปริญญาตรี ผมก็เลยจะต้องผลักดันตัวเองนะครับ ในช่วงมัธยมเนี่ย ผมได้เกรดเฉลี่ย 3.98 มี 13 รายวิชา ผมได้เกรด 4 12 ตัว แล้วก็ได้เกรด 3.5 เพียงแค่ตัวเดียว ประเด็นที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือ ผมอยากมาเจาะลึกแต่ละรายวิชาว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร หลายๆวิชาที่เราท่องจำมาเนี่ยมันได้ใช้จริงๆหรือเปล่า อ้าว ผมขอเปิดด้วยวิชากระบี่กระบองแล้วกัน เป็นรายวิชาติดเทรนด์อันดับ 1 เป็นวิชาที่เอาไปใช้ทำอะไรวะ เมื่อเวลาสมมติโดนปล้นอย่างเงี้ย โดนจี้อย่างเงี้ย เราจำเป็นต้องมายกจ้วงแทงอะไรอย่างงี้ไหม ไม่ มันไม่ได้ใช้นะครับ ความจริงมันไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ แต่มันก็อยู่ในหลักสูตร เราก็จำเป็นจะต้องทำตามเงื่อนไขของเขา ผมแค่อยากจะพูดว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ และวิชาต่อไปนั่นคือวิชาเคมี ตารางธาตุอย่างเงี้ยท่องทำไม Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม อะไรพวกเนี้ยโชคดีหน่อยที่โรงเรียนผมท่องแค่ตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดเป็นตัวธาตุของมันเลย แต่ผมก็ได้ยินเพื่อนๆต่างโรงเรียนเหมือนกันว่าโรงเรียนเขาได้ท่องตัวเลขโมเลกุลด้วย โอ้ผม แค่ฟังแล้วก็ยังปวดหัวตามว่าท่องทำไมอย่างเงี้ยวิชาต่อไปวิชาฟิสิกส์ฟิสิกส์เนี้ยผมตั้งคำถามมานานมาก บางกฎอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องจำก็ได้ เพราะว่ามันปวดหัวมาก วิชาฟิสิกส์เป็นวิชาที่ปวดหัวที่สุดในชีวิตของมัธยมผมจะยกตัวอย่างกฎพาราโบลากฎการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาเนี่ยมีแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้น2แรง เช่นเราปาก้อนหินออกไป มีแรง2แรงที่กระทำต่อก้อนหินก้อนนั้นก็คือแรงกิริยาคือแรงที่เราขว้างออกไป และอีกแรงหนึ่งนั่นคือแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อก้อนหินทำให้ก้อนหินตกลงสู่พื้น แทนที่ก้อนหินจะลอยไปเป็นเส้นตรงและแรงโน้มถ่วงก็กดลงทำให้เกิดวิถีโค้งแบบนี้ นี่คือการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาผมถามหน่อยสิว่าสมมติผมยืนเยี่ยวนะผมจำเป็นจะต้องคำนวณไหมว่า ผมจะต้องเบ่งแรงแค่ไหนเพื่อที่จะให้จุดตกมันไปตกตรงนั้นผมจะต้องเบ่งแรงแค่ไหนแล้วแรงโน้มถ่วงเป็นเท่าไหร่ผมจำเป็นต้องคำนวณไหมเวลาเราปาก้อนหินอย่างเงี้ยปาลูกดอกอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องคำนวณไหมต่อไปเป็นวิชาสังคมโชคดีหน่อยที่โรงเรียนผมไม่ได้จำเป็นจะต้องท่องภาษาบาลีเยอะแยะมากมายนะ แต่เพื่อนๆบางโรงเรียนก็เล่าให้ผมฟังอีกว่าโรงเรียนเขาให้ท่องภาษาบาลีอย่างเช่นการถวายสังฆทานเนี่ยจำเป็นต้องท่องไหมพาหุงมหากาอันนั้นมันเป็นความรู้ส่วนบุคคลใครอยากจะเจาะลึกก็เจาะไปควรจะเอาแค่ศีลห้าให้มันเข้มงวดแล้วให้เด็กเข้าใจก็พอแล้วการมีเมตตาต่อผู้อื่นการไม่หยิบฉวยสิ่งของของผู้อื่นที่เจ้าตัวเขาไม่ได้ให้แล้วก็แบ่งปันแก่ผู้อื่นภาษาไทยกาบเหเรือนิราศภูเขาทองสุนทรภู่อะไรเยอะแยะมากมายผมเข้าใจว่าสุนทรภู่เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปท่องผลงานของเขาอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นที่ท่องมาทั้งหมดผมจำได้อยู่บทเดียวของนิราศภูเขาทองนั่นคือถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนผมกล้าการันตีได้เลยว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยประถมมัธยมปริญญาตรี 50% เราไม่ได้ใช้เราแทบไม่ได้ใช้เลย สิ่งที่เกิดประโยชน์จริงๆนั่นคือการเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนอกห้องเรียนเราอยู่ในห้องเรียนกี่ชั่วโมงแล้วเราอยู่นอกห้องเรียนกี่ชั่วโมงเราอยู่ในห้องเรียนแป๊บเดียวเองถึงจะป้อนข้อมูลเยอะขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถจำได้หมดถ้าเขาเกิดความสนใจเขาอยากจะรู้เพิ่มเติมเขาก็ไปศึกษาอยู่นอกห้องเรียนของเขาเองเพราะงั้นในห้องเรียนไม่ควรเรียนหนักเลยผมว่ามันหมดยุคอุตสาหกรรมแล้วที่ครูจะป้อนข้อมูลให้นักเรียนอย่างเดียวปีพ.ศ.นี้มันเป็นยุคของ information คือยุคของข้อมูลข่าวสาร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่กำลังดูคลิปนี้นะครับ เด็กๆของคุณไม่เก่งในห้องเรียนไม่เป็นไร เขามีความอัจฉริยะในตัวเอง แต่เขาอาจจะยังหาไม่เจอ หรือเราอาจจะยังมองไม่เห็นแต่เขามีแน่นอน นกเนี่ยว่ายน้ำไม่ได้เหมือนปลา ปลาปีนต้นไม้ไม่ได้เหมือนลิง และลิงก็บินไม่ได้เหมือนนก เด็กทุกคนก็มีความสามารถพิเศษในตัวเองแบบที่แตกต่างกันมาก ถ้าใครเคยดูรายการซูเปอร์เทนเราจะเห็นเด็กแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่จะต้องมองเห็นให้ได้ว่าเขามีความสามารถด้านไหน แล้วอย่าไปตัดสินความสามารถของเด็กๆ ด้วยหลักสูตรเพียงอันเดียว ถ้าเลี้ยงเด็กแบบสบาย เขาจะตายเพราะความยากลำบาก แต่ถ้าเลี้ยงเด็กให้เจอความยากๆ เมื่อเจอความลำบากเขาจะบอกว่าแค่นี้สบาย เพราะผมก็เคยผ่านมาแบบนั้น แม้ว่าในอนาคตผมจะต้องเจอความยากลำบากมากขึ้น แม้ว่าผมจะอาจจะร้องไห้บ้าง ผมอาจจะท้อบ้าง แต่ผมจะสู้ ผมจะต้องผ่านมันไปให้ได้ จริง ๆ พ่อแม่เรานี่ก็เก่งนะ เขาไม่ได้มีใบปริญญาสักใบเลย แต่เขาสามารถทำให้ลูกทุกคนมีใบปริญญาได้ น่าคิดไหมครับ สรุปก็คือเรียนในห้องเรียนให้น้อย แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองนอกห้องเรียนให้มาก หวังว่าแนวคิดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ฟังได้ครับ ขอบคุณครับ